สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่บุญเหลือพารวยครับ YouTube Channel บุญเหลือพารวยและจะรวยไปด้วยกันครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ 19 นะครับเดือนมิถุนายน 2564 ครับท่านผู้ชมมาก่อนไปฝากท่านผู้ชมนะครับผม1ไลค์1กำลังใจให้แอดมินด้วยครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับท่านผู้ชมแล้วก็ฝากอีกเรื่องนะครับผมฝากอีกเรื่องก็เข้าไปกดไลค์เพจนะครับผมฮานอยบายบุญเหลือพารวยนะครับผมทาง Facebook ด้วยครับผมก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับท่านผู้ชมในการติดตามก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับท่านใดสะดวกทาง Facebook ก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามคอนเทนต์ทางนั้นได้เลยนะครับท่านผู้ชม มาก่อนเข้าเรื่องนะครับผมฝากอีกเรื่องท่านผู้ชมเน้นย้ำเลยเน้นย้ำท่านผู้ชมทุกคลิปเลยนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยง 100% เต็มนะครับผมฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์หลุดตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าเช่นกันนะครับก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยทางช่องของเราก็ยังเป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมในการนำเสนอนะครับผมชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับผมไม่ว่ากันนะครับผมเนาะก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับผมท่านผู้ชมมาเข้าเรื่องเลยครับสำหรับท่านที่อยู่ในสายรูดสายวิ่งนะครับท่านผู้ชมเข้าเรื่องเลยครับผม มา ฮานอยวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยวันนี้รูดวิ่งวันนี้ 1 9 ครับท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับรูดวิ่งวันนี้ 1 9 ครับผมรูดไปเลยครับ1ครับท่านผู้ชม 1 0 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9 นะครับท่านผู้ชมหรือจะเป็น 9 ท่านผู้ชม 9 0 9 1 9 2 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 9 8 9 9 นะครับผมเนาะรูดไปเลยครับวิ่งไปเลยครับน่าลงทุนครับสำหรับสายรูดวิ่งวันนี้นะครับท่านผู้ชม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ต่อตัวเจาะเลยครับท่านผู้ชมมาตัวเจาะวันนี้นะครับผมมี 5 มี 1 มี 9 มี 2 และมี 8 นะครับผมสำหรับตัวเจาะวันนี้อีกครั้งนะครับมี 5 มี 1 มี 9 มี 2 และมี 8 นะครับท่านผู้ชมก็สุดแต่ท่านผู้ชมเลยครับผมจะเอาไปตัดหลักหน่วยหลักร้อยนะครับผมนะก็สุดแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผมต่อตัวเด่นเลยท่านผู้ชมมา ตัวเด่นวันนี้มี 19 ครับ 92 ครับ 58 ครับ 59 ครับและ 89 ครับท่านผู้ชมสำหรับตัวเด่นนะครับผม ต่อตัวเบิ้ลเลยครับผม 11 และ 77 ครับท่านผู้ชม 11 และ 77 นะครับผมสำหรับตัวเบิ้ลนะครับผมท่านผู้ชม ต่อ 3 ตัวเลยครับมี 598 ครับผม 393 ครับ 776 ครับท่านผู้ชมและ 750 ครับสำหรับ 3 ตัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้แคปเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าเปิดให้แคปเดี๋ยวแสงเข้านะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้แคปครับผม มาสุดท้ายนี้นะครับขอท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมโควิดทุกวันนี้ก็ 2,000 3,000 ทุกวันเลยนะครับผมแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับผมท่านผู้ชมสุดท้ายนี้ขอท่านผู้ชมทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆทุกท่านเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ